จับมันมานอนนี้มาเดี๋ยวกูจะลากแม่งไปนู่นดิไอ้สัตว์
หมดเวลาของมึงแล้วไอ้เหี้ย อวสานรถอีแก โอเคครับทุกคนใครที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นบุญของพวกเองมากเลยนะเพราะว่าคลิปนี้นะครับผมจะเป็นการรวมตัวส่งไอ้ระยำนี่นะครับผมไปสู่นรกหรือภพภูมิที่ดีตอนนี้นะครับผมเรากำลังปลุกมันอยู่ทุกคนคือจะเป็นคลิปสุดท้ายของ Top Secret ตัวนี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็อวยพรมันด้วยนะครับเพราะว่ามันจะไปแล้วนะครับผมใครที่เห็นคลิปนี้คือสุดละคือจบซีซั่นจบซีรีส์ของ Top Secret คันนี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วก็เตรียมตัวดูคันใหม่ได้เลยนะครับผมฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะอยากให้เอารถรุ่นอะไรเดี๋ยวใครที่เม้นในคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเลือกมาสักหนึ่งรุ่นหรือ2รุ่นนะครับผมแล้วจะไปตามหาซื้อรุ่นนั้นมาพังให้ดูอีกนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนี่ก็จะเป็น EP สุดท้ายซีรีส์สุดท้ายของ Top Secret คันนี้แล้วนะครับผมคุณตีก็กำลังทำการแบบว่าเชื่อมอยู่เป็นการเชื่อมอะไรคุณตี
เชื่อมเหล็ก
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่
ถ้ามีครั้งที่สองนะ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ไม่ใช่
เชื่อมคันเกียร์ครับ
เชื่อมคันเกียร์จากนี่ดูทุกคนจากคลิปที่แล้วที่พังไปเดี๋ยวขึ้นให้ดูว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
อุ้ยมึงออก
มีอะไรจะบอกไหมสุดท้ายแล้ว
แน่
<laughs> นี่สุดท้ายแล้วนะครับมีอะไรบอกไหม
เละแน่คลิปแน่บอกเลยพยายามแน่
สุดท้ายแล้วนะครับคันนี้ตามนะครับทุกคนอันนี้ก็สุดท้ายท้ายสุดของคันนี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไปลั่นกันดีกว่าเรา Let's go
มึงเจอรถเสียบปลั๊กกูแดกแน่
เป็นเรื่อง ก็ตอนนี้นะครับผมจะมีคันนี้รถไฟฟ้าอู้แบตยังเดือด
เนี่ย
อันนี้แบตเท่าไหร่
แบต72 โวลต์
72คือ max สุดเท่านี้มันมีไหม
ไม่มันมี max กว่านี้
max สุดคือเท่าไหร่
max สุดก็ถ้าเกิดในรุ่นนี้ก็เขาทำกันอยู่100 โวลต์อ่ะ
อุ้ยก็70ก็เกิน 50% นะถึงว่าเยอะนะครับผมแล้วก็คันนี้นี่คือหนึ่งในคันที่แรงที่สุดเท่าที่เคยซื้อมา
ดีเซลไอ้
อันนี้หนึ่งในคันที่แรงที่สุดอันนี้ก็คือรถไฟฟ้าที่แรงที่สุดในบ้านนะตอนนี้ก็คือเราเอาสองสายมาเจอกันก็ตอนนี้นะครับผมเอาสองสายมาเจอกันคือรถน้ำมันรถที่แรงที่สุดณเวลานี้ในบ้านหลังนี้
จะลากทั้งคนทั้งรถ ดูนะ
ในบ้านนี้แล้วก็จะเป็นรถไฟฟ้าที่แรงที่สุดในบ้านนะเวลานี้เหมือนกันโคตรเดือดนะครับผมเดี๋ยวไปถามย่ากันดีกว่าว่าคันไหนย่าคิดว่าคันไหนชนะเนี่ยมีเนี่ยหนูมีคันสีทองแล้วก็มีคันสีแดงคิดว่าคันไหนแรงสุดสองคันนี้อันนี้คือไอตีทำเองเป็นรถไฟฟ้าแต่นั่นคือรถน้ำมันคิดว่าคันไหนแรงสุด
ย่าว่าขอไอ้ตี
คือแรงสุดเลยใช่ไหม
ก็ฝีมือมันดีอ่ะ
นั่นไง <laughs> นั่นไงล่ะ
เก่งอ่ะ
นี่นะครับผม ก็คือเนี่ยอันนี้คันทอง
อันนี้มาจากไหนก็ไม่รู้
อันนี้ก็แรงอยู่นะ
ดีเข็ดนะนี่
อันนี้ก็แรงคันนี้แรงสุดเหมือนกันคันนั้นก็แรงสุด
ไหนรางวัล
บอยยังไม่ได้แข่ง
เหรอ
อย่าเอ้ยจะเอาแต่รางวัลอันนี้ไม่ได้แข่งนะครับผมเนี่ย
รางวัลละมั้ง
เดี๋ยวลองชนะก่อน ชนะมีแน่ นี่
ดีนะจ๊ะ
อะไรแกวะ นี่มานะครับผมไปเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับผมที่ราวแรกนะครับว่าจะเป็นไงพร้อมไหมคุณหลัง ให้คุณเอาใจลงไปเล่นกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับคันนี้
เปอร์เซ็นต์เดียว
เปอร์เซ็นต์เดียวเอาไม่ค่อยมั่นใจอ่ะ
ไม่น่าเล่นเลย
โอ้ยมันต้องเล่นอยู่คุณตีว่าไง
ผม 100% อยู่แล้ว
100% อยู่แล้วดูฟังเสียงฟังเสียง เชียร์ลานสัตว์ยังขาทั้งคู่ ไปจัด
แม่งเกะกะที่จอดรถเรา แม่งเอ้ย ไปตายไหนก็ไป
ไม่ โอ้ไม่ไหวแล้ว มันไม่ไหวแล้วจริงๆ
อันนี้ขนาดใช้เครื่องช่วยหายใจอ่ะมันยังไม่เอาแล้วอ่ะ
มึงจับมันมานอนนี้มาเดี๋ยวกูจะลากแม่งไปนู่นดิมันไพ่ไม่หมายเลยมึงไม่ติดสักทีอ่ะ
น้ำมันหกแล้ว
หกเครื่องแม่งเถอะ
เผาแม่งเลย
แม่งไม่เอาเหี้ยอะไรแล้วเนี่ยกูเหนื่อยจริงนะเหนื่อยกับไอ้เหี้ยปลูกไอ้เหี้ย สัตว์
เรื่องของเรื่องคือกะมาแบบทิ้งทวนจะมาชักกระเยอะกัน
หมดแม่ง ขับแม่ง
ที่แรกคืออยากจะเอาแบบมาชักกระเยอะแข่งกันว่าคันนี้หรือคันนี้จะชนะในเมื่อมันไม่เอาอะไรแล้วก็จัดไปหน่อยแล้วกัน
มึงจะยอมแบบนี้ไม่ได้
มันกระจอกอ่ะ
มึงยอมไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
ถ้ามึงไม่คิดจะสู้ไอ้มึงก็เหมือนเดิมทั้งชีวิตแหละไอ้กระจอกเลย ไอ้
เดี๋ยว
อุ้ย
อยู่ก่อนนึงอยู่ก่อน
เดี๋ยว หลังติดตั้งตรงแล้วนะ3 2 1แล้วปล่อยเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยรถกูดับมัน อ้าวรถกูดับ
เฮ้ย พังหมดเลยไหมเนี่ยเอา3 2 1
รถมันหนักไม่ไหว ดีมันฟรีหมดเลยอ่ะ
เอาดิ นั่นมันปี เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ดีถ้าใช้สองแรงอ่ะ
กูเอาคันนี้ลากมีส่วนมากอีกคันนี้กำลังมันเหลือ
ลอง เวลาไอ้ลังจะ
ไอ้ลังแกเชือกไอ้ลังแกเชือกก่อน
ไปทำน้อง
เอาคันนู้นมาลาก
ไอ้ลังอย่าไปทำน้อง
ไอ้ลังเลิกแกเชือกก่อน
นี่นะครับผมในเมื่อชีวิตแม่งไม่เอาอะไรแล้วนะเว้ยในเมื่อไอ้รถเนี่ยกูซื้อมาเนี่ยกูทาสีให้มันใหม่ในเมื่อมันไม่เอาแล้วเราก็ต้องเอามาหน่อย
ดูมันเห็นไหมมันมีความเป็นไปได้นะจองหองไอ้ รถจองหองไอ้
ไป
ไอ้หลังมานั่งให้มันมีแรงหน่อย
อุ้ย
เดี๋ยววนรถกลับก่อน
จองของใน
มึงว่าพวกเราก็20 กว่า เรามาทำอย่างนี้ปะ
ไม่รถมันไม่เอาไง
มาขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยนี่นะครับผม ไอ้สิ้นสุดแม่งแล้วนะไม่เอาแล้วรถอย่างนี้ตรงห้องใช้
ค่อยๆลากไปเหม็นกลิ่นงู
อุ้ยอุ้ยลม
ว้ายเฮ้ยยามยามยาม
อุ้ย
ยาม
ตีอุ้ยตีรถลูกค้าแล้วอุ้ยตีพังไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ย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 
เห็นไหมแรงมันไม่ค่อยมีมันต้องแบบค่อยๆเก่งมือไป
เอาเป็นว่าทุกคนสำหรับวันนี้เอาไม่เดี๋ยวกูเอาคลิปนี้แหละเดี๋ยวกลับไปแล้วพรุ่งนี้กูตื่นมากูสัญญากูเอากูเผามันแน่ไม่เว้ยคือมันกระจอกเว้ยมันไม่เอาอะไรแล้วอะอุตส่าห์แบบติดทำถังทำอะไรใหม่เอาไปหนักก็เหมือนขยะที่บ้านเนี่ย
ตรงนี้แหละ
แต่กูงงว่าทำไมที่บ้านมันอันนี้
ว่ามันต้องมีมวลสารไหมแถวเนี้ยก็เอาเป็นว่านะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านดีกว่าในวันพรุ่งนี้นะ
เออ
ไปเจอกันที่บ้าน
เผาแม่งเลย
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยว
ไม่เผาก็โยนลงคลองอ่ะ
เดี๋ยวเผาจริงๆว่ะไอ้หลังคิดว่าไง
เผาแม่งซะ
รถอย่างนี้นะ
เดี๋ยวแม่งไว้เลยเสียตังค์หลายบาทค่ะซื้อน้ำมันที่ค่ายอีก
ดูดิ เดี๋ยวไม่จะพัง ไอ้นี่ยา
เดี๋ยวจับมันนอนนอนเหมือนพวกอันนี้ดิจักรยานอ่ะ
เดี๋ยว
ไอ้ลัง ยกล้อ ตอนนี้เรามาถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะ
เอาแม่งดิไอ้หลังเอาแม่งดิ ไปทุกคนเอากลับเอาจริงผมก็ไม่อยากเอาแม่งกลับนะอยากทิ้งแม่งไว้นี่แต่มันที่คนอื่นเขาดิ
เฮ้ยระบบคันนี้กันดีกว่า
เนี่ยลองคิดดูดิถ้าเราพุ่งมันเขาเนี่ย
โอ้ยคนเจ็บอะดิ
ไม่แบบคาเกียร์ไว้ให้มันไปอะ
อ๋อเหมือนพวกฝรั่งอะขับลงเขากันอะ
นะ เนี่ย รอไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านดีกว่า
อ่ะฝั่งนี้นะ
รถ
ไอ้หลังไปเข้ามนุษย์
ไอ้นี่มันน่าจะท่อมัน
มันไปไหนไม่ได้แล้ว
ถมเจอถมเจอถม
ตีมันไปไหนไม่ได้พี่
มาแล้วครับทุกคนนี่เป็นวันสุดท้ายของแม่งแล้วนะครับเพราะตอนนี้เชื้อเพลิงของเราพร้อมแล้วนี่
พอแม่งเกียมอ่ะ
พร้อมคือเหตุผลหลักๆคือที่แรกจะเก็บมันไว้แต่แบบส้นตีนไง
ใช่
ไม่ติดไงพออยู่บ้านติดพอจะเอาไปถ่ายแม่งไม่ติดเย้ายวนกันไปละวันนี้ก็เลยแบบว่าเอาแม่งเลยวันนี้คืออวสานเลยครับผมฌาปนกิจมันแต่ว่าเราก็ต้องเอาบางอย่างเอาคือถังน้ำมันเดี๋ยวเอาถังน้ำมันออกก่อนและอีกอย่างหนึ่งทุกคนดูนี่ แม่งทำกูเป็นแผลไอ้คันนี่แหละทำกูเป็นแผลเพราะฉะนั้นแล้วก็เอาแม่งหน่อยแล้วกันทุกคนนี่ครับเราถังน้ำมันออกแล้วเรียบร้อย
ใคร จะไปทำกระปุกออมสินไหม
เอาไป <laughs> นี่เอาออกแล้วนะครับผมนี่เรียบร้อยถังน้ำมันแต่เราไม่เอาอันนี้
อืม
ไปกันในเวลามอดไหม้แล้วมึงไอ้โอ้ส้นจ้าไอ้ทำกูเป็นแผลแล้วมึง
เออ
ไปกันตีนไป
ล้างหนึ่งสอง
ลาดแม่งเลยไหม
เสียงอันนี้เฉย
ร้องหามึงอ่ะ
มึงไม่ต้องร้องไอ้มึงทำกูเป็นแผลมานี่
กูว่าเอากลางแจ้งดีกว่าบัมเดี๋ยวแม่งโดนสายไฟว่ะ
เอาดิจัดมา
ตรงเนี้ยกลางแจ้ง
ตรงไหนอะได้หมดอะกูไม่เคยขัดจัดให้ตลอดงอแงเหรอ งอแงใช่ไหมรถกากากรถกระจอกกระจอก
ตอนอยู่บ้านแม่งขับดีใช่ไหม
ความกระจอกของมึงก็สิ้นสุดตรงนี้แหละมึงอาจจะแบบเกิดมาก่อนกูก็จริงอะแต่กูก็ไม่ได้สนใจมึงอยู่ดีอะเกิดมา20-30 ปีกูก็ไม่ได้สนนี่
ไม่ได้แก
กูไม่แคร์อยู่แล้วเดี๋ยวกูส่งมึงไปดีๆนี่แหละมึงไม่ต้องห่วงหรอก
ส่งไปที่ดีก็เหี้ยแล้ว ไม่มีเหตุดีสำหรับมึงหรอกไอ้แม่งรถมันตีไม้อะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อู้ อู้ชีตอันนี้คือเรียบร้อยยืนแบบสงบนิ่งไว้อะไรทีนี้เริ่ม ถึงเวลา
<laughs> ซ้ำศพด้วย
อำลาครับทุกคนก็ขอให้มันเป็นในสู่ที่ภพภูมิที่มันดีแล้วกันนี่มันก็วาระมันแหละคิดว่านะมันอาจจะไม่ใช่เป็นการกลั่นแกล้งหรืออะไรทีนี้ก็จะเป็นวาระของมันก็ขอกล่าวคำลาขอให้ไปสู่สุคติ
ก็ให้เขาไปสู่ในภพภูมิที่ดีนะชาตินี้อาจจะทำบุญด้วยกันมาแค่นี้ชาติหน้าก็อย่ามาเจอกันอีก <laughs> ชาติหน้าก็อย่ามาเจอกันอีกเลย รถแบบนี้
ตาย ไอ้ตายก็ไม่ติด ไอ้เสียค่าน้ำมันเปล่าไหม
ไอ้ล่ะ
มึงหยาบอ่ะ
พอแล้ว ก็ตอนนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องปล่อยให้มันไปเป็นไปตามกรรมนะครับผมว่ายังไงต่อไปเรียบร้อยนะครับผมสู่สุคติเป็นที่เรียบร้อยก็ผมนะครับผมอยากจะขอบคุณไอเทน่าคันนี้มากนะครับผมที่ทำให้ผมได้มีความสุขในประมาณ2 อาทิตย์นะครับขอบคุณมากที่อยู่ด้วยกันมานะครับผมถึงแม้ว่าวันนี้มันจะเป็นแบบวาระสุดท้ายของมันแล้วจะเป็นอวสานของมันแล้วผมก็ยังอยากที่จะมาส่งมันในวินาทีสุดท้ายครับผม
ผมก็ให้กำลังใจมันอะมันทำมาดีที่สุดแล้วมันทำให้เราแบบมีความสุขในช่วงเวลาหนึ่งถึงแม้จะเป็นเวลาแบบสั้นๆอะไรเงี้ย ก็ไปไหนก็ไปเถอะ
ต่อไปคุณหลังนะครับผม
คนอื่นได้ซิ่งไอ้กูเสือกไม่ได้ซิ่งกับเขาไอ้แม่งไอ้ เขาบิดกันแง่แง่กูบิดอืดอืดง่าย
ก็ประมาณนี้ครับทุกคน
เวลา
ประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมมาส่งมาแล้วนะครับผมก็มาส่งเธอได้เท่านี้
ใส่เพลงเลย
ใส่เพลงกันด้วยกัน มีอะไรบอกมันไหมเนี่ยมันวาระสุดท้ายมาแล้วอวยพรมันหน่อยแล้วกันมันตายแล้ว
เออ
อวยพรมัน
ต้องอดทนมาแล้วไปมันตายไปเถอะ เดี๋ยวไปเศษเหล็กไว้กูขาย
ขายเศษเหล็กไปทำอะไรนะ
ซื้อเหล้ากินแล้วเนาะ
ไม่ได้สนใจหรอกว่ารถพังอะอยากกินเหล้า
เออ
ประมาณนั้น
เผาแม่งเลยกูไม่สนใจหรอก เผาแม่งโลดเผาแม่งไปลวด ลวดไว้ทำไมเนาะ รถกากา
ส่งมันไปอยู่กับพ่อมัน
ส่งไปอยู่กับพ่อมันที่ไหนก็ได้
ส่งไปอยู่กับพ่อมันที่นรก
เออส่งไปอยู่กับพ่อมันที่นรกเนี่ย เผาแม่งโลด อยากอยู่ล็อกไปอยู่กับพ่อมึงเมืองนรกมึงไป เผาแม่ง
เมื่อกี้ยังบอกเจ้าอยู่เลย
เผาแม่งอย่างเดียวเลย เผาแม่งโลด อยู่ไปก็เปลืองน้ำมันสีก็ไม่เท่เอาแม่งทิ้งไปเลยเสียดายมันทำไมไปอยู่กับพ่อมัน
โอเคครับทุกคนมาแล้วเรียบร้อยก็คือหลังจากที่ปล่อยมันไว้ประมาณสัก2 ชั่วโมงนะแต่มันไม่ได้เต็มคันมาแต่มันก็แบบทำให้เห็นได้ว่าคือมันก็ไม่เอาเลยแล้วว่ะไอ้คันเนี้ยคิดว่าไงคุณลังเอาต่อไหมเนี่ยนี่ทุกคนดูดิแบบเละเทะหมดเลยว่ะเป็นไงแต่เครื่องแลดูมันใช้ได้นะ
เครื่องจะได้
ใช่ไหมเพราะมันไหม้ไม่ถึงเครื่องวินาทีสุดท้ายมันยังไหม้ไม่หมดเลย
เออ เขาเรียกว่าเผาไม่ไหม้
ไอ้ตัวนี้ตายตามไม่หลับไปเนี่ยมันเหมือนมีอะไรครับแค้นอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ตามนี้ครับทุกคนใคร
ครับแค่อะไรอีกอะ
ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วก็เจอกันใหม่รถคันหน้าแล้วกันนะว่ามันจะเป็นรุ่นอะไร
ใครมีคันไหนคอมเมนต์ไว้
ฮะ
ใครมีคันไหนคอมเมนต์ไว้
คอมเมนต์ไว้จริงๆนะเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านนะเนี่ย
เออขอแบบพื้นที่ใกล้เคียงอะ
อยาก ขอแบบอยู่แบบสระแก้วฉะเชิงเทราพนมนครนายกอะไรอย่างเงี้ยคือโซนเนี้ยผมเอาหมดคันนี้แม่งเข้าไปถึงไอ้ตรงอันนี้เลยเว้ยรังสิตอะตรงประตูเข้าที่เขียนว่ายินดีต้อนรับปทุมเลยคันเนี้ยโคตรไกลเพราะฉะนั้นแล้วขอคันที่แบบแม่งใกล้กว่านี้ได้ไหมสระแก้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเม้นมาเลยคอมเมนต์มาเลย
ถ้าไกลขนาดนั้นต้องดีกว่าสภาพเนี้ย
มันต้องแบบไม่ใช่อย่างเงี้ยแต่คันนี้ถือว่าถึกอยู่ใครอยากแบบว่าให้เอารุ่นอะไรนะครับผมคอมเมนต์บอกเลยสุดท้ายแล้วก็เนี่ย2
แรงที่สุด
ชั่วโมงก็ผลลัพธ์มันเป็นอย่างนี้นะบอกแล้วอย่าทำกูเป็นแผลกระจอกมีอะไรบอกกันนะ
รองเท้ากูซื้อได้แป๊บเดียวแม่งทำของกูขาดไอ้
เห็นไหมล่ะ นั่นไงล่ะ
รองเท้ามันขาดจริง
บอกแล้วเห็นไหมล่ะมันเอาสุดมีอะไรบอกไหม
มันน่าจะไปสู่สุคติแล้วแหละจริงๆคันเนี้ย
ผมว่ามันไปแล้วเว้ยคันเนี้ยมันแบบวิญญาณอากงอาม่าน่าอยู่เนี่ย
กูไม่ มีอะไรจะบอกแต่กูอยากจะเผาอีกรอบนึง
ประมาณนี้ถือว่าสุดท้ายแล้วย่ากูไปขายเป็นเศษเหล็กอยู่ดีก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราเลื้อนมามากพอแล้วไปตามนั้นเจอกันอาทิตย์หน้าอยากได้รถรุ่นอะไรก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวไปซื้อจริงเดี๋ยวกูตามไปซื้อเลย ประมาณนั้นไปเจอกันทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วย Let's go.